ขณะที่งบประมาณประเทศมัน3 ล้านล้านทหารกระทรวงเดียวเอาไป 220,000 ล้าน 220,000 ล้านมีหน้าที่ป้องกันประเทศนะแล้วมันไม่รบกับใครอ่ะถ้ารบก็ไปอย่างนะส่วนกระทรวงที่มีหน้าที่ที่จะดูแลพี่น้องประชาชน เช่นกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่จะดูแลประชาชนทั้งประเทศ70 ล้านคน ให้มีปัจจัยสี่ให้พร้อมจะได้ประชาชนได้ลืมตาอ้าปากได้งบประมาณ 24,000 ล้านเศษของทหารเท่านั้นเลยนั่นเนี่ยเรื่องตำรวจไปยิง อดีตตำรวจไปยิงเด็กนะ เสร็จแล้วก็บอกให้กระทรวงพัฒนาสังคมเข้าไปดูแลดูที่เขามีเงินอยู่แค่นี้จะให้เขาทำอะไรใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นประชาชนมันยิ่งลำบากไงเงินมันไม่ถึงประชาชน แต่ทหารมันสวยสุขกันนะไปซื้อนู่นซื้อนี่มีเงินทอนไปหมดเอ้าพอ พม่า ลุกล้ำชายแดนหน่อยไอ้ผู้จัดการทหารอากาศก็เอาเลยจะซื้อ F-35 แน่ถึงเวลาจะหากินอยู่แล้วนะไอ้ผู้จัดการทหารเรือมาใหม่นะ โอ้ยเขาไม่ซื้อดำๆแล้วซื้อแล้วไม่มีเครื่องนะจะต้อง ถูกตั้งกรรมการสอบสวนนะถูกดำเนินคดีอาญาเขาด้วยซ้ำนะนี่พอมาเป็น ผู้จัดการทหารเรือเนี่ยตุลานี่เอง บอกจะซื้อเรือดำน้ำอีก3 ลำแล้ว มีความจำเป็นมากมากกว่าปากท้องประชาชนเหรอผมอยากจะรู้นะ อดไม่ได้มันได้ไหมอย่ามาเอาอย่ามาพูดเลยว่าไม่มีเงินทอน นะผมเป็นผบ.เหล่าทัพมาก่อนนี้นะคุณจะซื้ออะไรพวกนี้คุณได้ผลประโยชน์กันทั้งนั้นแม้กระทั่ง ปลายเดือนกันยานะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณประวิตรตอนรักษาการนะอนุมัติงบประมาณ 1,500 1,600 ล้านเนี่ยให้ทหารเป็นงบลับ เงินงบลับเงินทำอะไรงบลับ งบลับคือไม่สามารถเปิดเผยให้ประชาชนทราบได้ไหม
ค่ะ
นั่นก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรใช่ไหม
อืม
เอาล่ะถ้าผมลองถามดูผมก็คิดนะประชาชนคิดตามผมได้คุณอ้อคิดตามผมได้ อนุมัติไป1,500 ล้านคุณประวิตรผมสมมุติเฉยๆนะคุณประวิตรขอกลับมา500
ค่ะ
ล้าน เพื่อไปทำงานการเมืองทำได้ไหม ใช่ไหมมันก็มารับนะตรวจไม่ได้ ส่วนอีก1,000 ล้านเหรอ แม่ทัพต่างๆทั้งหลายทั้งปวงก็เกษียณไปก็เอาไปใช้ตอนเกษียณดิ นะ อย่างเงี้ยทำไมให้ผมคิดไม่ได้ล่ะก็ในเมื่อคุณรับคุณไม่ยอมให้ผมตรวจอ่ะ
อืม
ผมก็คิดอย่างเนี้ย นะครับมันเป็นไปได้แล้วเป็นไงเงินเนี่ยมันก็ไม่ถึงประชาชนนะ แล้วอย่างเงี้ยประชาชนถึงได้ลำบากลากแค้นนะไอเวรพวกเนี้ยนะร่ำรวยเอาร่ำรวยเอา
แล้ว